ในโรงเรียนบ้านสายรุ้งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อมิว เขาเป็นเด็กที่เรียนเก่งสนุกสนานและเป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่มีนิสัยอย่างหนึ่งที่ครูและเพื่อนมักเตือนอยู่เสมอคือ มิวเป็นคนประมาทชอบทำอะไรเล่นๆไม่รอบคอบ ทุกเช้าครูจะเตือนให้มิวอย่าปั่นจักรยานเร็วในเขตโรงเรียน แต่มิวก็มักหัวเราะแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกครับครูผมควบคุมได้ วันหนึ่งขณะโรงเรียนกำลังจะจัดกิจกรรมกีฬาสี ครูให้ทุกคนช่วยกันตกแต่งสนาม แต่แทนที่มิวจะช่วยเขากลับปั่นจักรยานเล่นรอบสนามอย่างสนุกสนาน เพื่อนเพื่อนตะโกนเตือนว่า มิวอย่าปั่นเร็วเดี๋ยวชนของตกแต่ง แต่มิวก็หัวเราะแล้วตะโกนกลับว่า ไม่เป็นไรน่าแป๊บเดียวเอง ไม่นานรถจักรยานของมิวก็เสียหลักเพราะพื้นเปียก เขาล้มลงไปชนโต๊ะที่วางของรางวัลอยู่ของตกกระจายเต็มพื้น และที่น่าตกใจกว่านั้นคือเพื่อนคนหนึ่งที่เดินอยู่ใกล้ๆถูกชนจนหัวฟาดพื้น ครูรีบวิ่งมาช่วยทุกคนตกใจจนพูดไม่ออก หลังเหตุการณ์นั้นเพื่อนคนนั้นต้องไปโรงพยาบาลส่วนมิวก็นั่งร้องไห้อยู่เงียบๆ เขารู้สึกผิดมากและพูดกับตัวเองว่า แค่ความประมาทไม่กี่วินาทีทำให้เพื่อนเจ็บตัวและครูกับพ่อแม่ต้องเป็นห่วง หลังจากนั้นครูเรียกมิวไปคุย ครูพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า มิวลูกไม่ได้เป็นเด็กเลวแต่ลูกต้องจำไว้ว่าความประมาทเพียงนิดเดียว อาจทำให้เราเสียสิ่งสำคัญไปทั้งชีวิต ปมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย มิวฟังแล้วน้ำตาไหลเขาก้มหน้ารับคำ หลังจากนั้นเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาเริ่มระมัดระวังมากขึ้นตั้งใจเรียนไม่พูดเล่นในเวลาสำคัญ และช่วยเตือนเพื่อนๆที่ทำอะไรเสี่ยงๆ หลายเดือนต่อมาโรงเรียนจัดกีฬาสีอีกครั้ง คราวนี้มิวเป็นหัวหน้าทีมเขาดูแลทุกอย่างอย่างรอบคอบ กิจกรรมผ่านไปอย่างปลอดภัยและสนุกสนาน เมื่อครูเรียกมิวมาชมหน้าเสาธง ครูยิ้มแล้วพูดว่า เด็กที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองได้นั่นแหละคือคนเก่งของจริง มิวตอบด้วยรอยยิ้มที่ภูมิใจว่า ขอบคุณครับครูผมจะจำไว้เสมอว่า ปมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย